ครับหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับเดินทางมาจากบ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานราชินีหมอลำสาวเสียงสะอ่อนพรพิรดีพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านสายจั่วนะครับ เสร็จจากงานวันนี้ครับพรุ่งนี้นะครับทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับเดินทางทำการแสดงที่ บ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแล้วก็วันที่ สิบสี่ ครับอยู่ที่บ้านโนนปอแดงตำบลบ้านโคกอำเภอสวนคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู แล้วก็วันที่ สิบห้า มีนาคม หกแปด ครับอยู่ที่บ้านละว่าตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนี่คือคิวการคิวงานของลูกหลานที่มั่นหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินมีหลักแฟนเพลงพี่น้องมีการมีงานประชุมได้มือแล้วยังบ่ท่านได้มหรสพครบงานสามารถติดต่อกับทีมงานด้านหลังเวทีได้นะครับ สะดวกหาวันว่างพี่น้องครับพอมีคิวให้ท่านอยู่นะครับช่วงนี้ในเทศกาล สงกรานต์และก็บุญบั้งไฟที่จะถึงนี้นะครับ นะครับต้องขอกราบนมัสการครับไปยังนะครับ หลวงพ่อพระครูวัชรญาติประยุทธ์นะครับพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และก็คณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินได้มาทำการแสดงรอบค่ำคืนนี้ครับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับนำคาราวานกว่า สองร้อย ชีวิตนะครับในรูปแบบวัฒนธรรมหมอลำเพลินในรูปแบบคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นลำเรื่องต่อกลอนตลอดสอดแจ้งปีหลักแฟนเพลงพี่น้องสุขผู้สุขคนขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินในรอบค่ำคืนนี้ครับ
ครับผมเมื่อกี้นี้คือเสียงพี่อุเทนครับพิธีกรสิทธิ์ผู้พี่วันนี้เราใช้พิธีกรรวมกันทั้งหมดสามท่านครับไม่ว่าจะเป็นพี่อุเทนเพชรลำเพลินหมิงสอนชัยกาฬสินธุ์รวมถึงสายชนโกสัมพีครับกราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งครับผมมิตรรักแฟนเพลงด้านหน้าเวทีถึงเวลาแล้วครับที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับความสนุกสนาน เครื่องดื่มดีต้องเครื่องดื่มตาเจนี่ฟูส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเครื่องดื่มตาเจนี่ฟูสร่วมกับบริษัทม้าแดงริวพัฒน์จำกัดรถแห่เพชรลำเพลินออสตาค่ายเพลงเพชรลำเพลินเรคคอร์ดขอจูงมืออันสูงเกียรติของมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินในฤดูกาลปีที่สี่ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ พี่น้องเอ๋ย หมอลำเพชรลำเพลินขอกราบกง บูชาคุณพ่อกับแม่ ผู้มีใจหักแท้ผู้ทั้งสร้างฝ่ายวิชา ห้อยยางเก่าพ่อกับแม่ก่อไว้ วัฒนธรรมหมอลำอีสานไทย จันลงไว้ลูกย่อยืน ศิลปะหมอลำยังคงคู่แผ่นพื้น ลำเพิ่นนั่นบ่ห่างหาย สืบห้อยพอวางห้อยแม่ไว้ โบราณเข้าแต่ข้างก่อน ขอขมาบูชาทอพระคุณเจ้า ลูกย่อไว้ขึ้นเหนือหัวสะแล้วพี่น้องเอ๋ย หมอลำเพชรลำเพลิน สรรสร้างโชว์สุดพิเศษ มอบสู่สายหูสายตามิตรรักแฟนเพลงกับโชว์บูชาคุณพ่อแม่
พระคุณพ่อแม่อยากแพ้เปรียบปา แม่ทุกพ่อทรมานสู้สงสารเลี้ยงเพียงลูกยา ได้มีวันนี้ได้ยืนบนเวทีสง่า ด้วยหยาดเหงื่อแม่พ่อเลี้ยงมา ลูกน้อมบูชา สำนึก บุญคุณ
แม่มีพระคุณอยู่ในดวงใจเหนือฟ้า ชลาลัยบุญคุณยิ่งใหญ่เทิดไว้กราบกรานพ่อสู้พ่อทนให้ลูกเป็นคนมีไฟมีฝันสองคนเท่านั้น ลิขิตชีวิตให้ลูกโต มา
อวนสวน อวนสวนควรถึงขาวแต่แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงมือป้อนนมผ้าห่มห่อกำฝ่ายทางอีพอขยันสู่แม่นสุทาง
จำยากหายยังจำได้ว่าสุเน
เติบโตมาแล้วสำนึกบุญคุณบิดามารดาลูกขอบูชาก่อนที่ชีวาจะทำสิ่งใด ลูกเติบโตมาได้สร้างวงเพชรลำเพลินก้าวตามรอยเดินแม่พ่อสร้างงานศิลป์ได้มีอาชีพอาชีพของศิลปินชีวิตบ่สิ้นลูกขอบูชา
แม่พ่อ ลูกขอย่อมือไหว้บูชาพ่อแม่และพระพุทธพระธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เทียมฟ้าให้มาสู้มาคำเพชรลำเพลินเจริญยิ่งให้ทุกสิ่งหุ่งเฮืองชื่อเสียงดังเทียมฟ้าไปวันท้ามาลงเบาเอาเรื่องราวมาบอกต่อขอบพระคุณแม่พ่อผู้ก่อเพชรลำเพลิน
ร่วมสร้างรวมก่อพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านนาชัย
พรพิรดีคู่เคียงกายสร้างให้เป็นวงเพชรลำเพลิน
พ่อวิทูลรวมลุยทุกทางเดิน
เอฟซีเพชรลำเพลินสนับสนุนน้องจะเป็นวง
บุญคุณแม่พ่อเลี้ยงบุญคุณแม่พ่อเลี้ยงร้อยเรียงดวงใจมาไหว้มาวานให้เพชรลำเพลินโด่งดังยืนนานเป็นที่กล่าวขานของแฟนแฟนเป็นที่ฮักของแฟนแฟนขอองค์อินเทพไทยบนฟ้า มาบูชาให้มาสู่คำให้เพชรลำเพลินเดินนางามงามน้อมนำคำสอนบิดามารดาลูกขอบูชาบิดาม รดา แม่มีพระคุณอุ่นในดวงใจ เหนือฟ้า ชาลัยบุญคุณยิ่งใหญ่เทิดไว้กราบกราน พ่อสู้พ่อทนให้ลูกเป็นคนมีไฟ มีฝันสองคนเท่านั้น ลิขิตชีวิต
ให้ลูก โต มา
เหนือฟากฟ้าชลาลัย รักลูกยิ่งกว่าใครนั้นมีเพียงพ่อแม่ เราจึงสรรสร้างเป็นโชว์สุดพิเศษกับโชว์บูชาคุณพ่อแม่
พี่น้องเอ๋ย กล่าวประวัติโดยย่อ หมอลำแต่ครั้งก่อน ให้พี่น้องอ่อนซ่อนกล่าวแต่เพียงย่อย่อไขข้อเว้าสู่ฟัง ผู้เฒ่าเก่าว่าหมอลำตั้งแต่ครั้งเถื่อกรหนหลัง เกิดจากสงเทศนาธรรมนำนิทานมาจากเว้า เป็นสำเนาคติบันพันนาให้เป็นบอน กลายมาเป็นหมอลำกลอนแค้นเต่าเดียวเกี่ยวสู่บ่ทันหูขักใจ เลยพากันซอกใส่หาเรื่องนิทานลำ นำเอาโตแสดงมาแจกแจงให้เป็นเรื่อง หลายสำเนียงปนเปเข้าวาดอุบลวาดขอนแก่น พวกพี่น้องแฟนๆพากันฟังเบิ่งแล้วสะอ่อนโอบอกขักใจ เลยพากันประยุกต์ใส่ดนตรีใส่จังหวะลำ นำเอาวาดลีลาทาอีสานมาโฮมไว้ คนขนานน้ำให้หมอลำเพลินดินประเดือง เพชรลำเพลินขอสืบสานให้ต่อเนื่อง จันลงไว้คู่แผ่นดิน ในยุคนี้ยังบ่สิ้นวาทาการแสดง ให้พี่น้องหักแพงเพชรลำเพลินแน่เด้อเจ้า นำผลงานมาร่วมเข้าเป็นสามตอนให้ท่านเบิง เฮ็ดให้สุดขุดให้ถึงวาดพ่อแม่ครูสอนไว้ ลูกหลานได้ แม่นยกย่อสาแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นำพามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องพบกับรายการโชว์ลำเพลินสามยุค
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ตั้งแต่เก่า หนอเขาลังเออ หมอลำพื้นมีมนต์ขัง ตั้งปูญาตายายพุ่น ย้ำมีบุญงานเลี้ยงสลองงานออกสากโอ มากอโลมากกับแก เป็นแม่แบบแต่เก่ามา พินแคนแก้มทอมบา พินแคนแก้มทอมบา จนมายุค ออนไลน์ดังเออ เพชรลำเพลินน้ำมนต์ขัง เว้าสู่ฟังเอาพอ เว้าสู่ฟัง โอ้ย เอาพอ โอ้ นี่ละพี่น้องเอ๋ยผู้ใดว่าเมืองอีสานเศร้ายากสิจูงแขนไปมาเบิงซะแล้วหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินยังเจิ้นเถินมันสิเศร้าว่าจังใดมันสิเศร้าว่าจังใด โอ้ยเด้นายแต่ก่อนกี่ได้ถือผ่าศาสตร์ยางแต่ก่อนกี่ได้ถือผ่าศาสตร์ยางเขาออกงานรับจ้างเจ้าภาพทุกงานลำพงนั้นก็แบบเก่าฮัลโหลการแต่งตัวกางเกงสามส่วนชวนฟอนนั่นคือตอนสมัยเกือบร้อยปีนั่นคือตอนสมัยเกือบร้อยปีมากับแก้บก็มีนาตีดังฟังมวนทุกคนก็ชวนกันมาเฮฮามวนแท่นาแท่นาแท่นาคือของแบบเก่าล้ำเพิ่นแต่เขาผู้เฒ่าเล่ามา
โอ้ยได้นายวันขึ้นย้ายเก่ายุคสมัยวันขึ้นย้ายเก่ายุคสมัยหมอลำเพิ่นไทยเฮาก็ออกดีดีโกทั้งชุดโชกเอาขนงามสวยดีทั้งชุดโชกเอาขนงามสวยดีหญิงชายโสพีเขาเอิ่นว่ายุคกลางมีเพลงดังเปิดวิทยุฟังและมีรถบัสนั่งไปลำทุกงาน เฮฮากันพี่น้องนาฮาสอนหมอลำเพลินพี่น้องนาฮาสอนหมอลำเพลิน
จนก้าวมายุคสมัยหมอลำออนไลน์มาไล่งามตาแสกกองกินแขนทอมบาแสกกองกินแขนทอมบาเพชรลำเพลินมาเอาสาฮือใส่กันหนุ่มเอ๋ยสาวเอ๋ยสะสองยิบเปยเฮามาเตยใส่กัน ตุ่มแล้วเตือนลำเพลินยุคใหม่ตุ่มแล้วเตือนลำเพลินยุคใหม่ตุ่มแล้วเตือนเอาเซินเอาเซิน
เสียงแซกเอิญให้ละหมอลำเพลินเอิญพระจวดยุคใหม่เฮ็ดลำเพลินไปยุคมาให้ละพี่น้องมานานผู้ใหญ่บ้านศาสตร์พ่อแม่อีกที่ผู้ใหญ่บ้านศาสตร์พ่อแม่อีกที่พรพีละดีสร้างสรรค์ผลงานกู
พ่อแม่มีวิชาศาสตร์ศิลป์ลำเพลินลูกได้เดินตามรอยสร้างสรรค์งานศิลป์ขอบคุณเจ้าภาพจากหมอลำเพลินเดินดินให้ท่านมีอยู่กินร่ำรวยที่มาจ้างงาน ขอบคุณท่านถือว่าร่วมงานสร้างสินลำต่อที่แดนไทยหมอลำนี่ก็สิยืนยังอยู่ยาวเสียงแสกเจ้ามามวนน้ำกันเสียงแสกเจ้ามามวนน้ำกันเพชรลำเพิ่นใส่ดันขอบคุณพระคุณท่านขอบคุณพระคุณท่านขอบคุณพระคุณท่าน
นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเสียงแค้นสิบสินเสียงพินสิบลาวัฒนธรรมข้าลำให้เคียงคู่คู่อีสาน ให้พี่น้องเฮาซอยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้ละกันครับและนี่คือโชว์ลำเพลินสามยุคกับพวกเราหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินฤดูกาลที่สี่บัดนี้พาพี่น้องพอกับลำเพลินยุคพัฒนาและนี่คือหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลิน มาแล้วพี่น้องเพชรลำเพลินมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวางมาเอาแนวศิลปะพื้นบ้านไปไว้ถ้าสืบสานซะแล้ว
โอ้ยเดโนเอาเสียงเอิญจากเพชรลำเพลินเชิญฟอนเชิญมวนเต้นให้ทวนเอาให้มันคือคืนเดินหน้าอย่าถอยแฟนไงน้อยออกมาปล่อยลีลาแฟนไงน้อยออกมาปล่อยลีลาเพชรลำเพลินเอาผ้ามวนกันวันนี้
เอาเซิร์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 เอาเซิร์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 ขอใส่ลำเพลินและใส่เสียงดนตรีพินแคนแรงต่อยแรงตรีพินแคนแรงต่อยแรงตรีนี่แหละของดีดนตรีอีสานนี่แหละของดีดนตรีอีสานเอาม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 า เอาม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 าเพชรลำเพลินพาสนุกสนานมาให้หัวใจเบิกบานมาให้หัวใจเบิกบานสืบสานตำนานลำเพลินบ้านเฮาสืบสานตำนาน ลำเพลินบ้านเฮา
ขอน้ำเจ้าอีสานสุมเฮาเจ้าไว้แน่มักใจแท้ๆน้ำเจ้าสู่คน ขอเริ่มต้นฝากซื้อหรือเสียงเป็นสำเนียงลำเพลินละเอินมา วอนเบา รับเอาเป็นลูกเป็นหลานรับเอาเป็นลูกเป็นหลานฝากผลงานสู่ห้องหัวใจ ชื่อเสียงยังไม่ดังไกลชื่อเสียงยังไม่ดังไกลแต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์แต่หัวใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ ขอแฟนส่งแรงใจด้วยขอช่วยอยู่ได้ไปเป็นจะสร้างผลงานให้เห็นจะสร้างผลงานให้เห็นสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลินสู้จนได้เป็นชื่อเพชรลำเพลิน หักไก่ยานเขาเพชรลำเพลินร่วมใจเก้ายาง
ขอฝากไปในสิเพชรลำเพลิน
สื่อเพชรลำเพลิน ขอฝากไว้ในสื่อเพชรลำเพลินให้เป็นแฟนพาเดินโด่งดังในเด้อเจ้า ให้โด่งดังแน่เด้อเจ้า ฝากหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาชาวอำเภอปากคาดพี่น้องเฮาชาวจังหวัดบึงกาฬรวมถึงพี่น้องเฮาชาวฝั่งสายโซ่ผู้สุคนครับหักหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินหักหน่อยๆแต่ขอให้หักโดดๆละกันครับ